จอมมารใกล้ตาย เลเวล 999,999 ตอนที่ 168 ท่านเจ้าอาวาส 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 เป็นไปตามที่ข้าคาดการเอาไว้ ท่านเจ้าอาวาส ศาลาจินถิงซานได้มากันแล้ว พวกเราควรจะทำอย่างไรกันดีขอรับ แขกผู้มาเยือนของเราถือเป็นจอมมารจอมวายร้ายที่ร้ายกาจที่สุดบนโลกใบนี้ นอกเหนือจากชูเสิง ชูฝาน ชูไห่ ให้ทุกคนเงียบๆไปก่อน ทราบแล้วขอรับ ข้าคือเจ้าอาวาสวิหารแห่งนี้ มีนามว่าซูจิ้ง ขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ท่านอาจารย์ นักบวชหัวโล้นพวกนี้ทำเป็นพวกหน้าซื่อใจคดจริงๆ เจ้าพวกนั้นกล้าทักทายพวกเราแบบนี้ได้อย่างไรกัน ดูเหมือนว่าจะไม่มีทางเลือกอื่นแล้วสินะ ท่านอาจารย์ ข้าสงสัยว่าเจ้าพวกนี้มันต้องวางกับดักไว้ที่ไหนสักแห่งแน่ๆ พวกเราควรจะบุกไปด้านอื่นดีไหมขอรับท่านอาจารย์ ด้วยความแข็งแกร่งรวมถึงวรยุทธ์ของพวกเรา ถ้าหากว่าเจอกับดักเข้าจริงก็คงจะไม่ใช่ปัญหาอะไรกับพวกเรามากมายนัก แต่ว่าเรือเหาะล่องเมคาลำนี้มันเป็นสิ่งที่มีค่ามาก บางทีเรือเหาะล่องเมคาลำนี้อาจจะได้รับความเสียหายได้ขอรับ ซูจิ้ง นี่มันก็ผ่านไปสักพักแล้วสินะ ท่านปรมาจารย์แห่งศาลาจินถิงซาน ฉะไหนเลยท่านถึงให้เกียรติมาพบกับวิหารอันต่ำต้อยแบบนี้ได้ ท่านปรมาจารย์ช่างให้ความสำคัญกับพวกเราจริงๆ ลงจอดได้ ขอรับท่านอาจารย์ น้อย ไอ้เจ้าพวกนี้กล้ามาจอดที่แห่งนี้เลยอย่างนั้นหรือพวกเราเตรียมเข้าต่อสู้ อย่าให้พวกมันมายำเกียรติพวกเราได้ พวกเราเตรียมตัว อย่าไปกลัวมัน หยุดเดี๋ยวนี้ ถอยไปซะ เหล่านักบวชหนุ่มทั้งหลายยังไร้ซึ่งประสบการณ์มากเกินไป ยิ่งไปกว่านั้น วิหารทางเลือกแห่งสวรรค์ของเรายังไม่เคยแทรกแซงเรื่องระหว่างฝ่ายธรรมะกับฝ่ายอธรรมมาก่อน และเพราะแบบนั้นเองเหล่าสาวกทั้งหลายจึงไม่รู้จักปรมาจารย์จอมวายร้ายคนนี้ว่าเป็นคนที่โหดร้ายมากมายขนาดไหน ถึงแม้ว่าการเป็นหนุ่มจะทำให้พวกเขาไร้ซึ่งความกลัว แต่ถึงแบบนั้นการที่จะวิ่งเข้าหาศัตรูก็ควรที่จะรู้จักศัตรูให้มากพอสักก่อน สวัสดีผู้เจริญทั้งหลาย ยินดีต้อนรับสู่วิหารของพวกเรา เอ๋ นั่นท่านเจ้าอาวาสเขาคิดจะทำอะไรของเขากันละนั่น อาตมาไม่มีทางเลือกอื่นแท้จริงแล้วพวกเราไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจับคนของพวกท่านเอาไว้เป็นตัวประกัน โปรดมาพบกับอาตมาที่ห้องโถงแห่งพลังด้วยเถอะ พวกเราจะได้นั่งพูดคุยกันอย่างมนุษย์ที่นั่น ไอ้เจ้านักบวชหัวโล้นเจ้าจับศิษย์น้องแปดของข้าไปทำไม รีบปล่อยศิษย์น้องแปดของข้าออกมาเดี๋ยวนี้ แถมเจ้ายังมีหน้าจะเรียกร้องอาวุธรับสวงสวรรค์ถึง3 ชิ้นได้อีกอย่างนั้นเหรอ เจ้าไปเอาความกล้าแบบนี้มาจากที่ใดกันฮะ ถ้าหากอาตมาไม่พูดแบบนั้นไป ชาวศาลาจินถิงซานทั้งหมดก็คงจะไม่เดินทางมาที่นี่เป็นแน่ นี่เจ้าจงใจอย่างนั้นสินะ แขกผู้มีเกียรติทั้งหลายได้โปรดเชิญทางนี้ ไอ้ห้องโถงแห่งพลังที่ว่านั่นมันไม่ใช่สถานที่ที่เจ้าจะเอาไว้กักขังพวกเราอย่างนั้นใช่ไหม ท่านผู้เจริญท่านน่ะเข้าใจอาตมาผิดไปแล้ว แม้ว่าจะมีกับดักอยู่ที่นั่นจริงๆมันก็ต้องใช้ยอดฝีมือเพื่อเปิดใช้งานอยู่ดี ในตอนนี้ความแข็งแกร่งของวิหารทางเลือกแห่งสวรรค์ของข้าไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนกับในอดีต ยิ่งไปกว่านั้นทุกคนต่างก็รู้ดี ท่านปรมาจารย์จากศาลาจินติงซันนั้นเป็นคนที่แข็งแกร่งมากมายขนาดไหน ถึงแม้ว่าอาตมาจะเป็นเหมือนกับกบในกะลา แต่อาตมาก็คงไม่อยากที่จะเอาไข่ไปกระเทาะกับหินเป็นแน่ ถ้าหากเป็นแบบนั้นจริงๆ เจ้าจงใจที่จะล่อท่านอาจารย์ของข้ามาที่แห่งนี้ด้วยเหตุผลอื่นอย่างนั้นเหรอ ถูกต้องแล้ว ข้าเองก็หวังว่ามันจะมีเหตุผลที่ดีนะ เชิญทางด้านนี้ ใครก็ได้เข้ามาหาข้าหน่อย ขอรับท่านเจ้าอาวาส ไปพาท่านผู้เจริญมาที่แห่งนี้ซะ ขอรับ ฮึบยะฮึบยะฮึบยะ อาตมาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องใช้วิธีนี้ ได้โปรดยกโทษให้อาตมาด้วยเถิดนะท่านผู้อาวุโสจี อาตมาจะรับผิดชอบต่อความผิดครั้งนี้เอง ท่านอาจารย์ในที่สุดท่านก็มา ศิษย์ต้องถูกพวกนักบวชหัวโล้นพวกนี้ทรมานอย่างหนักจนบาดเจ็บสาหัส นี่มันเป็นความทรงจำที่แสนจะเลวร้ายสำหรับศิษย์จริงๆท่านอาจารย์ ได้โปรดให้ความเป็นธรรมกับศิษย์ด้วยขอรับ ไอ้เจ้าอ้วนนี่นิสัยแบบนี้ได้จากใครกัน ช่างเป็นการแสดงที่น่ารังเกียจซะจริงๆในฐานะที่อาตมาเป็นเจ้าอาวาสของวิหารทางเลือกแห่งสวรรค์ ที่แห่งนี้คือสถานที่มีค่าสำหรับศาสนา ไม่มีทางเลยที่อาตมาจะกระทำรุนแรงกับศิษย์สาวกของท่านได้ท่านผู้เจริญ ทุกคนขอรับแอดขออธิบายนิดหน่อยนะขอรับ ทำไมแอดถึงเรียกว่าวิหารทางเลือกแห่งสวรรค์อันที่จริงแล้วมันแปลได้อีกอย่างหนึ่งก็คือวัดเทียนซวน แต่ว่าแอดกลัวว่าพระเอกมันจะไปทำลายวัดนะดิก็เลยแปลว่าเป็นวิหารดีกว่า มันจะได้ไม่ดูโหดร้ายเกินไปขอรับ หรือถ้าใครคิดว่าแอดควรจะใช้ชื่อว่าวัดเทียนซวนไปเลยดีกว่าก็คอมเมนต์บอกหน่อยก็แล้วกันนะขอรับขอบคุณขอรับ ไอ้เจ้านักบวชหัวโล้นนี่เจ้าคิดจะเถียงข้าอย่างนั้นเหรอ เจ้าไม่เห็นหรือไงว่าตอนนี้ข้าได้รับบาดเจ็บภายในนะ เจ้าคิดว่าข้ารู้จักร่างกายของตัวเองไม่ดีพออย่างนั้นสินะ ลุกขึ้นมาพูดได้แล้ว ถ้าหากสิ่งที่เจ้าพูดมาเป็นความจริงข้าจะทวงคืนความยุติธรรมให้กับเจ้าเอง ขอรับท่านอาจารย์ เอาล่ะ พวกเรามาเข้าเรื่องกันได้แล้ว ถ้าหากเจ้าไม่อธิบายเหตุผลที่สมเหตุสมผลมากพอ วิหารทางเลือกแห่งสวรรค์จะต้องจ่ายค่าชดเชยราคาแพงแน่ๆ <laughs> แพงแน่แพงมากๆด้วย สาวน้อยที่ดูหน้าตาใสซื่อบริสุทธิ์เช่นนี้ กลิ่นอายของนางช่างน่าหวาดกลัวมาก อาตมารู้ว่าพวกท่านต้องการดอกแมกโนเลียสีดำ ผู้อาวุโสจีพวกเราสามารถส่งมอบดอกแมกโนเลียสีดำให้กับศาลาจินถิงซานได้ พวกเขาใจกว้างขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอ และทำไมพวกเขาถึงต้องพยายามใช้กลอุบายเพื่อที่จะให้ข้ามาที่แห่งนี้ด้วยล่ะ ข้าน่ะเป็นคนที่มีเหตุผลมาโดยตลอด ข้าสามารถปล่อยอดีตที่เจ้าทำไม่ดีกับจูหงก้งให้ผ่านไปได้ อ้าวท่านอาจารย์ทำไมพูดแบบนี้กันล่ะ ข้านึกว่าท่านจะมาทวงความยุติธรรมให้กับข้าซะอีก โชคดีจริงๆที่ท่านมีหลักการอันสูงส่ง ท่านผู้อาวุโสจีอาตมามีคำขอเพียงแค่ข้อเดียวเท่านั้น ไอ้เจ้านักบวชหัวล้านข้าน่ะรู้จักคนแบบเจ้าดีไม่ว่าคำขอของเจ้าจะเป็นยังไงแต่ว่าชาวศาลาจินติงซานอย่างพวกเราจะไม่มีทางยอมรับแน่ๆอันที่จริงอาตมาไม่คิดมาก่อนเลยว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น นอกเหนือจากนอกแมกโนเลียสีดำแล้ว อาตมายินดีที่จะปล่อยเรื่องเสื้อคลุมวิถีเซนตัวนั้นไปไม่ขอเอาคืนด้วยเช่นกัน ข้ารู้สึกสงสัยจริงๆอะไรกันที่ทำให้วิหารทางเลือกแห่งสวรรค์แห่งนี้ถึงกับคุกเข่าอ้อนวอนข้าได้เช่นนี้ สิ่งนั้นก็คือการรักษาชีวิตของพวกเราเอาไว้ คนผู้นี้คือยอดฝีมือลำดับแรกของห้องโถงวินัย คนผู้นี้คือยอดฝีมือลำดับแรกของห้องโถงแห่งพระคัมภีร์ และพวกเขาเหล่านี้คือยอดฝีมือของวิหารทางเลือกแห่งสวรรค์ของพวกเราอีก12คนด้วยกัน พวกเขาทั้งหมดถูกนักบวชศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่จากวิหารแห่งความว่างเปล่าสังหาร วิหารแห่งความว่างเปล่าและวิหารทางเลือกแห่งสวรรค์ พวกท่านทั้งสองเองต่างก็เลือกเดินในเส้นทางเดียวกัน และเหตุใดวิหารแห่งความว่างเปล่าจึงได้จัดการสาวกของพวกเจ้าแบบนี้ด้วยล่ะ เรื่องมันยาว นับตั้งแต่ที่กงซุนจากวิหารแห่งความว่างเปล่าปรากฏตัวออกมาหลังจากที่เก็บตัวฝึกฝนอยู่นาน วิหารแห่งความว่างเปล่าก็ได้เปลี่ยนแปลงทัศนวิสัยที่พวกเขามีกับเรื่องทางโลกไปจนหมดสิ้น วิหารทางเลือกแห่งสวรรค์และวิหารแห่งความว่างเปล่าต่างไม่เคยแทรกแซงเรื่องของกันและกัน จนกระทั่ง วิหารแห่งความว่างเปล่าเชื่อว่าข้าเป็นผู้สังหารกงซุนไป ชาววิหารแห่งความว่างเปล่าไม่เชื่อในสิ่งที่อาตมาพูด ยิ่งไปกว่านั้นยังมีผู้ฝึกยุทธฝ่ายธรรมะอีกหลายคนที่อยู่ในแท่นบูชาศักดิ์สิทธิ์ในตอนนั้นด้วย เพราะแบบนั้นวิหารแห่งความว่างเปล่าจึงได้ยกเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับพวกเรา วิหารทางเลือกแห่งสวรรค์ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว แต่ว่าพวกเราจะไปสู้กับนักบวชศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่ของวิหารแห่งความว่างเปล่าได้อย่างไรกัน เหตุการณ์ที่แท่นบูชาศักดิ์สิทธิ์ในเมืองรูนาน ข้าไม่คาดคิดมาก่อนเลย ว่าเหตุการณ์ในครั้งนั้นจะทำให้วิหารแห่งความว่างเปล่าและวิหารทางเลือกแห่งสวรรค์ต้องขัดแย้งกันถึงขนาดนี้ สรุปง่ายๆก็คือเป็นฝีมือของพระเอกเรานะขอรับตอนนั้นตอนที่พระเอกไปช่วยเจ้าเย่ เพราะแบบนั้นเจ้าถึงคิดถึงศาลาจินติงซานของข้าอย่างนั้นสินะ ถูกต้องแล้ว อาตมาได้ยินมาว่าวิหารแห่งความว่างเปล่าได้ทำเรื่องเลวร้ายกับศาลาจินติงซานเอาไว้ เพราะแบบนั้นอาตมาจึงไม่มีทางเลือกอีกต่อไปแล้ว ในวิหารแห่งนี้มีสาวกกว่า 1,000 ชีวิตด้วยกัน เห็นที่พวกเราคงจะต้องพึ่งพาศาลาจินติงซานอย่างพวกท่าน ให้พวกท่านได้ช่วยจัดการกับสีนักบวชศักดิ์สิทธิ์ให้กับพวกเรา ข้าจะไม่เพียงแต่มอบดอกแมกโนเลียสีดำรวมไปถึงเสื้อคลุมวิถีเซนให้ ชาววิหารทางเลือกแห่งสวรรค์จะยอมศิโรราบให้แก่ศาลาจินติงซานอีกด้วย เจ้าอาวาสสู้จริงได้รวบรวมความกล้าทั้งหมดเพื่อตัดสินใจการใหญ่ถึงขนาดนี้เลยหรือเนี่ย ภายใต้การอยู่อาศัยในยุทธภพแห่งนี้ ฝ่ายธรรมะและฝ่ายอธรรมต่างก็ต่อสู้กันและกันมาโดยที่มีชาวพุทธทั้งหลายเป็นกลางมาโดยตลอด แต่ในวันนี้วิหารทางเลือกแห่งสวรรค์กำลังเข้าร่วมกับศาลาจินถิงซาน พวกเขาทั้งหมดจะต้องถูกผู้ฝึกยุทธฝ่ายธรรมะประณามอย่างแน่นอน เจ้าน่ะเป็นเจ้าอาวาสของวิหารทางเลือกแห่งสวรรค์ และมีความสัมพันธ์อันดีกับสำนักฝ่ายธรรมะมาโดยตลอด ถ้าหากเจ้าเลือกที่จะพึ่งพาพลังของศาลาจินถิงซานของข้าเช่นนี้ เจ้าไม่กังวลหรอกเหรอ ว่าเจ้าจะกลายเป็นที่หัวเราะของคนทั้งโลก ในเมื่อพวกเราทำตัวเป็นคนดีทำตัวเป็นกลางมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเราได้เลยแม้แต่นิดเดียว ถ้าเช่นนั้น พวกเรากลายเป็นสัตว์ร้ายไปเลยมันก็คงจะไม่ใช่เรื่องน่าหัวเราะแต่อย่างใด